คุณผู้ชมครับ Pop Issue วันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันกับ สาม พิธีกรนำนะฮะจากรายการเทยเที่ยวไทย ครั้งนี้เธอมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับเราแน่นอนนะฮะและที่สำคัญนอกจากในรายการของเรา เธอจะมาชวนนะฮะให้พวกเราเนี่ยครับคุณผู้ชมครับไปร่วมงานกันกับเทยแฟร์เฟสติวัลขออภัยขออีกทีเทยแฟร์เฟสติวัลคาร์นิวัลแห่แหนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันยากนะครับผมคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง และพวกเธอเริ่มต้นนะฮะของรายการเทยเที่ยวไทยมาได้ยังไงรวมตัวกันได้ยังไง เราพูดคุยกับเธอกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทั้งสามท่านเลยครับสวัสดีครับ
นะฮะแนะนำ
ะ
นะฮะ
ตัวกันสักนิดนึงนะครับผมเริ่มจากสาวสวยก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วที่เหลือเนี่ยน่า ห่วงมากเหรอคะ
ก็อย่าเพิ่งน้อยใจก็ก็สวยทุกคน
ที่เหลือคืออะไรฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็สวยทุกคนอ่ะ
นายทัชกรสุรัตยานันท์นะคะ
นะฮะเอางี้เลย
ค่ะชื่อก๊อตจิค่ะ
ครับเรียกพี่กอจิดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาไปทางนี้กันค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะกอล์ฟนะคะ
ค่ะ ต้องมีชื่อจริงไหมคะ
อ่ะ
ฮะหรอ ค่ะ สวัสดีค่ะกอล์ฟค่ะ นายกิติพัชรารักษ์ค่ะ
โอ
ค่ะ
เออสิ้บโทก็บอกเขาไปด้วยสิ
ย โอ้ใช่ใช่ใช่มียศมียศมียศ
วิได้เป็นสิบโทแล้วเหรอฮะ
สวัสดีค่ะป๋อมแปมค่ะอีนิติไชยชิตาธรนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้คือ
มียศ
คำนำหน้าของดิฉัน
คำนำแนะนำ
เหมาะที่สุดนะคะ
ใช่ไหม
อี
มียศมียศ
อ
อ๋อมี
ี
เช่น
ยศมียศเหมือน
นะคะ
เดียวกัน
กันนะฮะ
อ่า
ครับผม
คำนำแนะนำเฉยๆค่ะ
ใช่อันอย่างนี้รบกวนในคราวหน้าถ้าเกิดจะพูดชื่อคอนเสิร์ตนะต้องต้องเราต้องหัดแบ่งวรรคตอนเพราะว่าไปออกมาหลายรายการแล้วมีพิธีกรที่ขาดใจตายเพราะอ่าน
อ่ะ ครับ เอาแบ่งยังไงแบ่งยังไงดี ยากมากยากมากจริงพี่
อ่านชื่ออ่านชื่องานของเรา
หมดลม
อ่ะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยอ่ะยังไงดี
เทยแฟร์แล้วก็ขีดหนึ่งอัน
เทยแฟร์
ขีด slash
เออ
ใช่ festival ก็ขีดที
อ่าฮะ
ค่ะ
ฮะ
carnival ก็ขีดที
คานิวัล
ครับ
อืม
แห่แหนประจำปีขีด
โอเค
ขีดที
ทีแล้วก็สองห้าเจ็ด
เออ
ครบ
ใช่เพราะว่ารายการก่อนนี่แห่แหนประจำปี
นะฮะ ตายตายก่อนไง
คือคือสุดท้าย
แล้วแน่
นะฮะ
ของปอดแล้วจริงๆ
แล้วแน่นิ่ง
เออ
มันได้แค่นั้น
ไป
น้องบอกว่าก่อนที่พี่จะมาสอนอ่านชื่อพี่ไปตั้งชื่อใหม่ได้ไหม
นะฮะ
ให้มันสั้นกว่านี้เออ
เปลี่ยนชื่อคอนเสิร์ตใหม่ดีกว่า
ไม่ไม่ต้องมา
เออมันเป็นการ
นะฮะ
ใช
สอนผมได้ไหม
แก้ปัญหาที่ต้นเหตุใช่
่
เออ
อืม
ไหม
นี่แค่เบื้องต้นเองนะครับเพราะว่าอย่างที่อย่างที่ในชื่อก็บอกแล้ว
ใช่
ครับผม
เทยแฟร์นะฮะ
อ่ะ
Festival
festival
Carnival
คาร์นิวัล
นะฮะเพราะฉะนั้น
และแห่แหนด้วยประจำปี
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นในคอนเสิร์ตนี้เขา
ค่ะ
อ่ะ
เรียกว่าเต็มรูปแบบเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะก็เป็นคอนเสิร์ตที่เออ เละๆเทะๆประมาณนึงค่ะ
เออ
<laughs> มีรูปแบบอะไรชัดเจน
คือมัน
มี
ไม่
ไหม
แผนกันมาหลายหลายอย่างหลาย่
ไม่มันมัน ใช มัน
ฮะ
สิ่ง
จะไม่เหมือนกับคอนเสิร์ตเอ่อเอ่อมารายแครีบัตรหนึ่งหมื่นบาทที่เราที่
เออเออ
อ๋อคอนเสิร์ตแมรี่แคลาย
เรากำลังที่ ใช
อืม่ มาอะไรแครี่
อะไรกัน
แมรี่แคลายมาลายแคลรี่ตรงนี้
จัดอยู่ตรงเนี้ยเลยเกษตรไปหน่อยหนึ่ง
อืม
ครับ
แค่ละ
แยกแค่ไร
ผม
นะคะคือมันมันจะแบบมันจะไม่ใช่การว่ายืนฟังเพลงไพเราะ
อ่า
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออฮะ
อ่า
สลับเพลงเพลงช้าเพลงเร็วสลับ
อ่า
อ่
กัน
อ่าไม่ใช่อย่าง
าไม่มี
เพลงเร็วบางเพลงมีแดนเซอร์ออกมา
นั้นแน่นอน
ครับ
สี่คนบางเพลงมีแปดคนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
มันจะไม่ใช่แบบนั้นคือมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่เดี๋ยวร้องเพลงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะโผล่มามีคาบาเร่โชว์
โอ
เออเออ
เออ
้
เออเออ
อลังการขนนกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องเพลงใหม่
เออเออกลับมาร้องเพลง
เสร็จปุ๊บกลับมาอ่ะมีแบบยืนเดี่ยวไมโครโฟน
อ่า
เออเมาส์กันอย่างงี้
เออหรือแบบใช่เนี่ยมันก็จะ
การ
คาดเดาอะไรไม่ได้อะบอกเลยคอนเสิร์ตนี้คาดเดาอะไร
เป็นคอน เออเป็นคอนเสิร์ตที่
คือ
ไม่ได้
คือถ้าเกิดคือในคอนเสิร์ตแล้วคือต้องต้องตามคอนเสิร์ตเลยคือไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้าง
เออแต่
ค่ะ
อะไรจะโผล่เซอร์ไพรส์ออกมาบ้าง
แต่แต่ แต่ที่แน่ๆไปแล้วเนี่ยได้อะไรพี่
ฮะ
ก็
นอกจากเสียตังค์ซื้อบัตร
ก็อาจจะได้กินโมโม่พาราไดซ์
เหนื่อย
เพราะมันอยู่ข้างล่างอยู่ตรงชั้นเจ็ดงานชั้นแปด
เพราะว่างานจัดอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อ
โมโม่อยู่ชั้นเจ็ด
ค่ะ
เออนะฮะ
ไม่คาดเดาไม่ได้ว่าจะเจออะไรบนเวทีแต่สิ่งที่รับรองได้คือสนุกแน่นอน
ครับผม สนุก
ใช
ความสนุก่ที่จะอยู่ตลอดทั้ง
อ่า
อ่า
คอนเสิร์ต
ค่ะ
อืมคือลุกไปไหนไม่ได้เลยแหละนะฮะ
คลายเครียดด้วยว่าคืนความสุข
เพราะว่าเราขัง
เขาขังไว้ให้ปิดประตู
ล็อกประตู
คือคือช่วยนั่งให้จบหน่อย
เอ
<laughs> ไม่นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่สามพิธีกรเท่านั้นนะฮะ
้ย ครับ
จ้ะ
ที่รวบรวมนะครับบนเวที
อ่า
บนโชว์ยังมีอีก
อืม
มี
แขกรับเชิญ
ค่ะ
มีมี
อีกด้วยใช่ไหมฮะ
แขกรับเชิญใช่ค่ะ
มีใครมาแจมบ้างครับงานนี้
ค่ะก็มี
ค่ะ
หลายคนค่ะเริ่มต้นจากพี่ตั๊กลีลา
อ่ะ
โอ้
ครับผม
อ่า
โอ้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 ชอบชอบชอบ
อ่า
นะคะสำหรับกระเทยวัยเราเราต้องเราต้องเล่นดราม่ากับเพลงพี่ตั๊กมา
อ่
อ่าฮะ
ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ
า
อ่า
ก็พี่ตั๊กก็จะมามาร้องเพลงเพราะว่าเราเองเราก็แบบเจอเจอกับพี่ตั๊ก
เอามาเลยมาเลย อ่าโอเคโอเค
มาหลายงานอะไรอย่างเงี้ยฮะยังไม่ได้ทำงานร่วมกัน
เออเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อครับ
จริงจังสักทีอะไรเงี้ยครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอัน
ครับผม
ค่ะ
ดีนะคะ
ใครอีกไหมสักคนหนึ่งพี่
ค่ะ มีค่ะ
มีพี่ป๊อป
อ่ะพี่
ป๊อปปองกูล
ป๊อปปองกูลนะคะป๊อปคาริบาบราเนี่ย
อ๋อปอปองกูล อ่าฮะ
นะคะเพราะว่าพี่
มีดีเจโบธนากร
มีใช่มีโบธนากรแล้วก็ที่สำคัญก็คือมี
ครับผม
ครับ
พี่ตินาคุณแม่ตินา
อ๋อ
โอ้ชอบจังเลยอ่ะ
ของพวกเรา
ค่
อืม
อ๋อ
นะ
ะ
พี่ตินาเขามีหนังเรื่องใหม่ตอนนี้ไงฟินสุโคย
คะ
อากิริล่าอากิล่า
อ๋อคนละคนกัน
นั่นไงไม่ใช่อากิล่า
คนละตีนะ
คนละคนนะคะอ่า
คนละตี อันนั้นอันนั้นอันนั้นคนละตี
นะคะ พี่ตินาคริ
ครับผม
โอ้เพลียไปหมดเลยว่ะ
สตินาอากิรา
ช่วงนี้เพลีย
เจ้า
อ่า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 
ใช่เจ้าของเพลงนินทา
นินจ
นินจา
นินจ
า
นะครับ
า
พลิกแล้ว
พลิกล็อก
ซีคล็อก
เออ
นะคะ
ได้เต้นแน่นอนนะครับนะฮะ
เออ
แน่นอนอ๋อไม่ใช่
กับคอนเสิร์ตนี้ติ
อะไร
<laughs> ถูกแล้วครับพี่
อ๋อนึกว่าแก้แก้คำ
ถูกแล้วแกทำไม
ขอโทษ
ถูกแล้วฮะ
ถูกแล้ว
ค่ะ
ตี
จะเอาฮาไปไหนฮะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารูปแบบทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
ทั้งสามคนเป็นคนคิดรูปแบบทั้งหมดเลยไหมฮะ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็คุยกัน
ค่ะด้วยด้วยเรื่องด้วยเรื่องอื่นๆเย็นนี้จะกินอะไร
ค่ะราคาหอมแดงนี่ไปเท่าไหร่แล้วคุยกันตั้งแต่
เออ
ครับ
แรกใครอยากทำอะไรอย่างไรอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนจะมีโชว์ความสามารถพิเศษที่ตัวเองแบบซ่อนเอาไว้แต่ว่าจะไปโชว์ในงาน
อ๋อฮะ อ๋อ เออเออยังมีซ่อนอีกเหรอฮะ
โชว์เซอร์ไพรส์
มีซ่อนไว้ค่ะ
ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเห็นทุกสิ่งอย่างในรายการแบบว่าเห็นพวก
ครับ
อืม
เราทำทุกอย่างมา
ทำหมดแล
อืม
หมดแล้
้ว
อืมอืม
วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ยังมีอีก
งานครั้งนี้มันยังมีสิ่งที่แบบบางคนอยาก
พี่ทำได้มากกว่านี้อีกเหรอ
ใช่
อ่ะคนเว้ย
ทำอะไรอ่ะ <laughs> อยากรู้
ถามเหมือนเหมือนเป็นสิ่งประหลาด
ไม่ไม่ไม่ก็พี่ทำมาเยอะแล้ว
อย่างแบบ
น้ำเสียงเหมือนว่าไม่น่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างถ้ามีเติมข้างหน้าว่าอย่างพี่
อย่างเงี้ย
อย่าง
เนี่ยใช่
ไม่
ใช่เลย
ใช่เลย
น่าจะทำอะไรได้มากกว่า
ใช่เลย
เอออย่างพี่ได้ทำอะไรได้อีก
นี้แล้วล่ะ
โอ้ยผมไม่กล้าหรอก
แค่ตลกในรายการก็น่าจะหมดแล้วล่ะ
ใช่เออความ
อืม
อืม
อ่ะแต่ว่าไปคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมีอะไรที่
สามารถ
มี
นอกจากคาดไม่ถึง่เรื่องของรูปแบบ
ใช
pattern ของคอนเสิร์ตแล้ว
ค่ะ
ครับ
ยังจะมีโชว์
อืม
จ้ะ
เซอร์ไพรส์ที่
ใช่
ใช่
คาดเดาไม่ได้อีกด้วย
ใช่บางอย่างบางอย่างเป็นความสามารถที่ซ่อนอยู่
เออ
อืม
ครับ
อืม
หลายคนไม่รู้
ครับ
อืม
ตัวเราก็ไม่รู้
<laughs> ต้องไปให้หมอโรคจิตขุดออกมา
เรา เรา เราเข้าใจว่ามันคือความสามารถ
เออ
อืม
บางทีมันคือความแปลกหรือเปล่า
แต่เราบอกไม่ใช่เออใช่หรือบางคนเป็นสิ่งที่แบบอยากทำแต่ไม่เคยทำ
ใช่ อ่า
เออเออ
อืม
มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้
เออ
อ๋อนะฮะ
พวกเราก็ตั้งใจไปไปฝึกซ้อมกันอย่างหนักหน่วงบ้าคลั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
เตรียมพร้อมมาแล้วเรียบร้อย
ครับผม
ใช่
อ่า
อ่ะ
นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามแต่ว่าตอนนี้ในบัตรเขาขายแล้วนะ
ครับผม อ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออเต็มแล้วด้วย
ก็ใกล้ใกล้เต็ม
ใกล้แล้วค่ะ
ค่ะเหลืออยู่ในในแบบ ร้อยกว่าใบอ่ะ
อ่
อ่า
โอ้ย
า
ก็จากทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบที่นั่ง
ต้องรีบนะ
กะ
เรา
หมด
แล้วว่าต้อง
แจกกันใน
ไปแล้วเจ็ด
อย่างนี้
น้อยจัง
สิบ
เราแจกกันในโรงรถโรงรถเล็ก
อ่ะ
ไม่ไม่ฮอใหญ่สองพันกว่าที่
ๆเอาอย่าเออเออ้
โอ
เออ
สองพันกว่าที่แต่ตอนนี้ตอนนี้มันเหลือบัตรอยู่แบบเกือบ
นะฮะ
เกือบเกือบไม่ถึงสองร้อยใบอ่ะ
ค่ะ
มันมีทั้งหมดกี่รอบพี่จัดกี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวรอบเดียว
รอบเดียวเลย
ค่ะ
เพราะพวกพี่แก่พวก
ใส่เต็มที่ไงใส่เต็มที่นะ
เฮ้ย
พี่แก่กันมากแล้วหลายรอบ
โอ้ย
เพราะว่ารอบบ่ายรถพยาบาลมารอไม่ว่างเขาต้องไปรับคนไข้
มาก
ไอ ซี ยู เพราะว่าตอนเย็นมีแต่รอบเย็นอย่างเดียว
รอบเดียวรอบเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น
เอารอบเดียวรอบเดียวแล้วจำหน่ายบัตรอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ครับ
อืม
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะทุก
ค่ะ
อืม
สาขาหรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ที่เอ่อ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอมนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะก็
นะฮะ
บัตรยังมีอยู่บางคนเห็นที่นั่งแล้วแบบว้ายไปละ
อืม
อืม
ปริมจัง
ริมอ่ะ
เออเออไม่อยากนั่งเลยจะสนุกไหมอย่างเงี้ย
ขอบอะไรอย่างเงี้ยหรือที่นั่งริมริมนี่คือยังไงต้องไป
ฮะ
มันจะสนุกมาเออ
ดูที่วัดที่วัดปทุมหรอ ริม
ก็ไกลไป
ไม่ไกลขนาดนั้น
ริม
ไกลไป
ครับพี่
ริม
ไกลไป
ไกลไปไกลไป
จัดจากนั้นวอที่นั่งริมนี่คืออะไรต้องไปดูตองโม
ไกลไปฮะ
ริมฮออย่างงี้ขอบฮ
เออแบบ
ขอบขอบ
อ
แล้วก็เห็นแล้วบอกอุ้ยตายละ
อย่างเงี้ย อุ้ยเก้าอี้เสริมหรือเปล่าเนี่ย
เออเดี๋ยวจะไม่เห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเดี๋ยวนั่งไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยยังไง
ไม่ใช่อันนี้ครั้งนี้นี่คือเขาจัดวางแผนเอ่อที่นั่งมาแล้วคือนั่งตรง
อ่าฮะ
อ๋อ
ไหนเนี่ยมันก็เห็นหมด
ฮะ
อืม
ก็ฟินด้วยกันทั้งนั้น
ชัดเจนหมดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่แล้วก็ใกล้ชิดหมดแน่นอนอะไรเงี้ยบางครั้งเราไปดูฮอลล์ใหญ่ๆไง
นะครับ
ครับ
เราได้บัตรแจกมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปนั่งริมอย่างเงี้ยนี่เป็นเวทีเราไปนั่งเนี่ยไม่เห็นศิลปินเลยเห็นทีมงานว่าเขาจะเตรียมยกอะไรออกมา
เออเออ เออไม่เห็นเลยเลย ขนาดมอนิ
ใช่
ขนาดจอแอล
เรา
อี ดี บางทีเรายังมองไม่เห็นเลย
คือรู้ก่อนด้วยว่าเตรียมยกออกมาแล้วแล้วก็บางทีเครนบังด้วย
เออ จะสนุกล่วงหน้าเลย ใช่
ถูก
บาง
ถูกไหมฮะบางทีเครนบัง
บาง
อืม
บางครั้งเราเห็นแล้วว่าอุ้ยแขก
บาง
แขกรับเชิญ standby อย่างเงี้ยเผลอกรีดไปก่อนอย่างเงี้ย
เออ
เห็นก่อนคนอื่น
แต่คนอื่นยังคนอื่นยัง
ใช่เพราะคนอื่นไม่เห็น
พอพอพอแข
ขอบยังไม่ดู
นะ
กรับเชิญพอแขกรับเชิญออกมาด่าเครนด้วยเครนมาบังหน้า
เอ
เ
อีกอ่ะนะฮะเออ
อ ใช่แล้วก็
ออ
เพราะฉะนั้น
แบบเพื่อนก็จะโกรธเราว่าเอ๊ะทำไมเหมือนคนบ้าไปกรีดก่อนเขาทำไม
ครับ
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้ไม่
เออ
ไม่
เป็น
เห็นหมด
เป็นไม่
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
เห็นหมด
เป็น
นะฮะวันไหนเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ยี่สิบสองพฤศจิกายน
วัน
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับคุณผู้ชม
อ่ะ
อ่า
ครับนะฮะ
รอบหนึ่งทุ่มนะคะ
จ้ะ
หนึ่งทุ่ม
หลายคนแบบหลายคนมาพูดมาบอกในแบบใน
หนึ่งทุ่ม โซเชียล
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
user ในใช่ใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแหม่เสียดายติด
อ่าว่า
อืม
สอบอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะเป็น
สอบ
เออ
ไงครับ
อะไรกันตอนทุ่มนึง
อย่ามาอย่ามา
เอออย่ามาอ้าง
ไม่มาก็ไม่มาไม่ได้ว่า
ถูก
ก็
เออ
ไม่ว่างแบบเออไม่ว่างไม่
เออบางคนติดสอบ
เออ
อยากอะไรก็ไม่ไม่ว่างแต่
เออ
เออ
แบบติดสอบอะไรตอนทุ่มนึง
เออมันไม่มี
เออ แล้วสอบเสร็จแล้วตอนเย็นก็มา
ไม่มี
เอ
ได้สอบวันรุ่งขึ้น
ถูกต้อง
อ
ก็ว่าไปอย่าง
นะฮะ
เออ
รถติดบางคนบอกรถติด
อืม
เราจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์มันมา
เออ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าได
รถไฟฟ้าก็ได้ไม่
เดินได้มีสกายวอล์ก
้
ติด
เชื่อมผ่านเออ
บางท่านบางท่านมีบัตรแรบบิทก็สะสม
เออ
Carrot Point ได้ด้วย
อ่าเห็นไหม
เห็นไหม
อ่ะ
คิดมาให้ทุกอย่างแล้ว
ใช่ไหม
เออ
คอนเสิร์ตเราแบบเอ้ยน่าเบื่อมากอย่างเงี้ย
ก็เดินออกมา
ไม่ไม่แบบเบื่อจังเลยก็เดินลงไปที่ช้อปปิ้ง
เดินออกได้ไหมฮะ
มีห้างอ๋อ
ฟู้ดฮอลล์ก็ได
เออก็ไป้เที่ยว
เพลิน
ไปกินกะลาปะพึกอะไรแบบเพลิน
ได้
ดูหนังสักรอบหนึ่งแล้วค่อยขึ้น
ๆ
อ่า
มา
นะฮะ
เออ
พอถึงเวลาเอ๊ะก็จีไปไหนอ่ะอ๋อไปดูหนังอยู่
เบื่อคอนเสิร์ตตัวเอง
อย่างนั้น ในหน้าที่นะฮะ
นี่เป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้น
เออ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามพี่ๆทั้งสามคนนะครับก็น่าจะเขาเรียกว่ารับรู้ถึงความสนุกสนานอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับและครั้งนี้คอนเสิร์ตเต็มๆครึ่งชั่วโมงที่เล่นใช่ไหมฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่า
เดี๋ยว เปิด
เกรงเกรงใจคนซื้อบัตรสองพันห้านิดนึงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงพี่
เปิดประตูแล้วก็จะเดินเข้าก็ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะคุณขาดิฉันก็เปลี่ยนเสื้อแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านเลย
สิบ ครึ่งชั่วโมงไปเล่นได้ยังไงสิบห้านาที
เออ
อ๋อ
เท่านั้นแหละ
หนังสั้นหรือไงสิบห้านาที
ก็รายการคอนเสิร์ตของเราจะทำให้มีความยาวเท่ากับรายการจดหมายจดหมายเหตุกรุงศรี
จะไปเหตุกรุงศรี น้ำพริกใส่ถ้วยตำให้อร่อย
โอ้ยยังไงเนี่ย
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ความยาวเท่าไหร่นะครับ ตลกสนุกก็ยังไม่รู้เลย
ประมาณประมาณประมาณ
ฉันจะไปซื้อบัตรแล้วดูได้เท่าไหร่เนี่ย
คอนเสิร์ตหรืออวัยวะความยาวเท่าไหร่คอนเสิร์ตหรืออวัยวะของนางคะ อันนี้ถามถึงอะไรคะ
คอนเสิร์ตจ้าว่าเล่นยาวเท่าไหร่ค่
คอนเสิร์ตเหรอคะอ๋อ
คอนเสิร์ตเล่นยาวเท่า
ะ
คอนเสิร์ต
ไหร่ฮะ
เออ
มาตรฐานสองชั่วโมงไม่ให้เกินอันนี้เราเรา
เออ
คิดมาแล้วว่าไม่ให้มันยืดเยื้อไม่ให้มันแบบแบบ
เออเดี๋ยวจะกลับบ้านดึก
นานเกินไป
สองชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับสองชั่วโมงรวมเปิดประตูเข้าด้วยนะรวมเข้าประตูด้วย
เออ
ไม่รวมเขาเตรียมโชว์เยอะมากเออมันไม่
ฮะ อ๋อ
ค่ะ
พอ
พี่ตินาก็เดินขึ้นบันไดนู้นลงบันไดนี้ก็ เสร็จแล้ว
มาโชว์ตัวยังกับมาอีเวนต์
เวลานานนิดนึงเผื่อว่ารอบแรกมันเล่นไม่สวยก็เล่นอีกรอบนึงติดกันไปเลย
อ่ะนะฮะนี่เขาเรียกว่าแค่สนุกสนานเบื้องต้นเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะฮะอยากจะไปดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมห้ามมีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น
เออ ครับ
อืม
อ่า
นะฮะอย่ามาติดสอบอย่ามาติดงานอย่ามารถติดอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่านี่
ค่ะ
ค่ะ
เลือกสถานที่ที่สะดวกแล้ว
ครับ
อ่า
เดินทางโดยรถไฟฟ้าได้รถไฟฟ้าขึ้นรถไฟฟ้าก็รีบลงมาอย่าไปดูคนเขากอดกันอย่าไปดูใครเขามาทำอะไรบน
ผม อ่า อืม ครับ
เอ
รถไฟฟ้า
อ่า
อ
นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
คลิปตอนนี้กำลังดังเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เหรอ
ใช่
ถูกต้องมาครับกระแสอ่ะผมให้พี่ๆแต่ละคนฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อย
ยังพูด
กับ
จ้ะ
อะไรฟังไม่รู้เรื่อง
เทยแฟร์เฟสติวัล
ไม่อยู่ดีนางจะเปลี่ยนเรื่อง
เออ
อะไรนะคาร์นิวัล
นางก็อยู่ดีนางก็เปลี่ยนเรื่องอะ
แห่แหนประจำปีสองพันห้าร้อย
เมื่อกี้นางบอกว่าคลิปกำลังดัง
โอ้
รถไฟฟ้า
ย
แล้วอยู่เดี๋ยวนางก็เปลี่ยน
อะไรกัน
เอ้ยอยู่ดิก็ว่าอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะนะให้ฝากแล้วจ้า
ฝาก
อ้าวเหรอ
ผมให้ฝากผมให้
ฝากค่ะฝา
เออเขาก็ให้
ฝาก
กร้านหน่อย
ฝาก
ฝากอะไร
เร็วฝากร้าน
เออ
ฝากหน่อย
อา
ค่ะ
ฝากร้าน
ฝาก
ฝากหน่อย
ฝากไว้ด้วยนะคะร้านผ้าพันคอของก๊อตจินะคะ
นะ
เดี๋ยว
ก็สตัฟบายก๊อตจินะคะ
เออ
คอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
คอนเสิร์ตก่อน
คอนเสิร์ตครับ
นะฮะ
อ๋อโอเค
พี่
ครับผม
ฝากไว้ด้วยคอน
คอนเสิร์ตครึ่งชั่วโมงเต็มๆที่จะเล่นกันนะฮะ
สองชั่วโมง
อ่าฝาก สองชั่วโมงนะครับฝาก
อืม
อ่า
ไว้ด้วยคอนเสิร์ต We Belong Together ของนิวจิ๋ว
ไม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
อันนั้นอาทิตย์ก่อนหน้า
ใช่ครับ
เดี๋ยวรายการนี้
เรา
on air จริงไหมคะเนี่ยหรือว่ามาคุยกันสนุกสนุกเฉยๆอ๋อ on air จริงเหรออ๋อ
ออน ออนไลน์จริงแต่ผมว่าตัดกันรัวนะครับ
โอเค
นะฮะ
ถ้าอยากดูคอนเสิร์ตแบบร้องเพลงไพเราะดีว่าไปดูนิวจิ๋วดูมาลาย
อืม
ครับผมหรือ
เออ
แต่
เออ
ถ้าอยากถ้าอยากสนุก
ว่าถ้าอยากได้ความ เพลิดเพลินสนุกสนานหัวเราะแล้วก็แบบ
ครับ อืมอืมอืม
เออเพลิดเพลินอ่ะมีอะไรเครียดๆมาทิ้งไว้นอกนอกฮอลเข้ามา
เออ
เอ่อสัมผัสกับความสนุกสนานก็เชิญที่เทยแฟร์เฟสติวัลคาร์นิวัลแห่แหนประจำปี
อ่า ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะค
ใช่แล้ว
อ่าไม่เว้นวรรค
ะ
นะครับนะฮะหรือว่าถ้าอยากดูคอนเสิร์ตมันๆก็ดูเสกโลโซ
ถูกต้อง
ไม่ต้องไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วอ่าน Facebook ก็มันแล้ว เสกโลโซก็มันแล้ว
อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริง
เขาจะฟ้องเรากันอยู่บ่ายนี้เดี๋ยวเขาก็ฟ้องแกหรอก
ใช่ใช่ เออ
หาทนายไว้เลยพี่
อันนะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะไม่มีเนาะ
เพิ่มเติมไหมเพิ่มเติมไหม
เอ่อเพิ่มเติมว่าเหมือนเพื่อนค่ะ
อ่า
ครับ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมครับสนุกสนานแบบนี้นะฮะ
นะคะ
อ่ะ
ตอนนี้บัตรยังพอมีเหลืออยู่นะครับรีบจองเลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะแล้วก็เลือกที่นั่งได้นะครับนะฮะเก้าอี้เสริมไม่มีนะครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
นะฮะเก้าอี้เต็มๆเลยนะฮะ
นั่งสบายเห็นแล้วก็ถึงส่งถึง
เออ
สัมผัสได้หมด
แน่นอน
อ่ะ
ใช่
นะฮะสัมผัสได้หมดนะครับไม่ต้องใช้ไม้เขี่ยนะครับได้หมดเลยนะฮะ
นะฮะ ครับผม
ส่งถึงได้หมดพูดเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
มันส่งถึงส่งถึงแบบว่า
อะ
หรอเรานึกถึงพลังงานฉันนึกถึง
ผนังฝาเลย
อี เอ็ม เอส
ทำไมส่ง
ส่งถึง
ไปรษณีย์ไทย
ส่งเร็วด้วย
เออน้ำพริกน้ำพริกผัดกับหมูในไอจีไงส่งถึง
เออ
เออแดงแหนมเนืองนะคะ
อ่ะพี่บอมแปมฝากอะไรไหมฝากผู้ขอบขอบขอบคุณขอบคุณสปอนเซอร์
อ่ะ อะไรนะคะ
สปอนเซอร์ขอบคุณ
อ๋อสปอนเซอร์อ๋อ
อ่าได้ได้ได้เฮ้ยเมื่อกี้คิดอะไรไปวะ
เอาของรายการเมื่อกี้มาใช้ก็ได้เขาไม่รู้หรอก
อ๋ออ่ะขอบคุณด้วยค่ะแป้งเทลยูตบทีเดียวอยู่ตบสองทีเจ็บ
เออ
ไม่ใช้พับด้วยใช้มือ
ค่ะ ใช่ขอบคุณด้วยค่ะถุงเท้านักเรียนขาสั่นถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันและคันตีนค่ะ
เป็นกลาบ
ชุดเครื่องนอนตาต้า
ค่ะหลับเต็มตื่นทอเต็มผืนผืนเต็มตัวค่ะ
ครับ หมดยัง หมดแล้วที่เหลือต้องไปติดตามในคอนเสิร์ตเพราะมีสปอนเซอร์ใหม่ๆมาให้เรา
หมดหมดเถอะอ่าไปติดตามใช่
ครับผม
ได้เพลิดเพลินกันแน่นอน
ค่ะหมื่น
ค่ะ
นะครับ
ชิ้นหมื่นชิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหนะครับสปอนเซอร์หมื่นชิ้นก็ครึ่งชั่วโมงก็หมดเวลาแล้วนะ
หมดเวลา
นะฮะเอาวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสามท่านนะฮะจากเทยเที่ยวไทยและอย่าลืมคอนเสิร์ตด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านครับ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตสนุกๆนะฮะส่งท้ายปลายปีแบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะกับ
มาแล้ว ครับผม
ชื่อคอนเสิร์ตยาวซะเหลือเกินนะฮะอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
Festival Carnival
เทยแฟร์เฟสติวัลคาร์นิวัลแห่แหนประจำปี
Carnival แห่แหนประจำปีนะฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ใช่แล้วใครมีบัตรอยู่ในมือนะครับพลาดไม่ได้นะฮะในวันเสาร์นี้นะครับคุณผู้ชมครับวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้แล้วนะครับรอบหนึ่งทุ่ม
ครับผม
นะก็ไปติดตามกันได้นะฮะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดฟังดูคงไม่ได้เนื้อหาสาระของคอนเสิร์ตนะครับว่ามีจัดอะไรบ้าง
ใช่ มีโอ้เยอะแยะนะแต่คอนเสิร์ตนี้รับรองว่าแขกรับเชิญเพียบและเสียงหัวเราะเนี่ยมีกลับมาบ้านแน่นอนนะฮะเดินทางง่ายๆด้วยเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นแปดครับ
นะแขกรับเชิญเต็มเลยนี่ โอ้ ใช่ครับ ถูกต้องนะฮะอ่ะเรียบร้อยกันไปนะสำหรับเรื่องราวของ APOP บันเทิงในเที่ยงวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าเต็มอิ่มกันไปนะกับความหลากหลายนะฮะและแน่นอนว่าวันนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับนะฮะ
ครับผม
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราติดตามกันได้นะช่องทางก่อนน้องวี
ครับผม
นะฮะช่องทางครับผม
ช่องทางการติดตามนะในเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ ป๊อป อมรินทร์ ที วีนะครับมาพูดคุยมาร่วมสนุกมีกิจกรรมมีเกมให้ตอบคำถามกันมีของรางวัลมาฝากกันด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ติดตามได้ในอินสตาแกรมด้วยกับ
ครับ
เอ ป๊อป underscore อมรินทร์ ที วี เอช ดี และก็ Twitter เอ ป๊อป AMARINTV ครับผม
ใช่แล้วคงต้องลากันไปจริงๆแล้วนะฮะในเที่ยงวันนี้ครับน้องวีครับ
ครับผมขอบคุณเสื้อผ้าจากเคแลนด์สยามสแควร์วันด้วยครับ
ใช่แล้วนะฮะจะเจอกันได้ใหม่ทุกๆเที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงทาง AMARINTV เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับนะฮะแล้วก็ในช่วงค่ำสองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปวันเที่ยงวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ